ระหว่าง bmw M สามสี่ศูนย์ ไอ กับ MG4 XPower คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มจากสเปครถกันก่อนเลย คันนี้คือ MG4 XPower XPower แปลว่า Performance นะครับ เพราะว่าคันนี้มีพละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่มากับมอเตอร์หน้าหลัง สอง ตัวแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ถ้าเอาละเอียดข้างหน้าจะมีพละกำลังอยู่ประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า ข้างหลังมีอยู่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า รวมกันเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า ส่วนแบตเตอรี่มีความจุอยู่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ต้องบอกว่าคันนี้จี๊ดจ๊าดพอสมควรนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถแฮชแบ็กซึ่งมีน้ำหนักตัวอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเอง ส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยโรงงานเคลมไว้อยู่ที่ สามจุดแปด วินาที ราคาเปิดตัวนะครับ MG Thailand สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นราคาที่โหดมากนะครับ รถมีพละกำลังเกือบ ห้าร้อย ม้า เปิดราคามาแค่ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท
ส่วนคันข้างๆผมนะครับคือ M สามสี่ศูนย์ ไอ ใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียง ให้พละกำลังอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง จับคู่กับเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed ขับเคลื่อนแบบ X-Drive หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ น้ำหนักของคันนี้อยู่ที่
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนั่นเอง โรงงานเคลมศูนย์ถึงร้อยไว้ สี่จุดสี่ วินาที
โฉมนี้ออกมาให้เราได้ยนต์โฉมก็ประมาณปี สองพันสิบแปด เช่นกันนะครับ ส่วนราคาออกศูนย์ bmw Thailand อยู่ที่ สี่ล้านทอน หนึ่งพัน นั่นเองนะฮะ หรือว่าประมาณ สามล้านเก้า
ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
สำหรับทั้งสองคันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าเพียวกับสันดาปเพียวที่มีแรงม้าอัตราส่วนใกล้ๆกันไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ประมาณ หกร้อย นิวตัน ห้าร้อย นิวตันเมตร เกือบ สี่ร้อย แรงม้า สามร้อย สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า ต่างกันไม่เยอะ แต่รวมน้ำหนักไปด้วยก็ต่างกันร้อยกว่าโลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะต่างกันขนาดไหนสำหรับทั้งสองคันนี้กับระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร ขับสี่เหมือนกันด้วย โอ้ย พวงมาลัยเบี้ยวเลยครับ ผมออกดีกว่า โอ้ช่วงเกียร์ ช่วงรอยต่อเกียร์ โอ้ช่วงเกียร์ ช่วงรอยต่อเกียร์
แรงมาก
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านกับ สี่จุดหนึ่ง ล้าน แต่คันนี้มันได้อารมณ์มากเลยครับ โอ้โห จบจบวิ่งรอบเดียวพอแล้ว ขี้เกียจวิ่งแล้ว <laughs> คิดว่าไงพ่อหนุ่ม X-Power
ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับ
ลองอีกทีนึง ลองอีกทีนึง เผื่อมันจะแบบว่าได้ดีกว่านี้นิดนึง แล้วก็ไป rolling เลยแล้วกัน คู่นี้แบบว่าตอนแรกคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียง แต่ว่ามันไม่ใกล้เลย Hot Hatch ตัวจี๊ดเลยนะครับ สำหรับ X-Power By the way, if you don't understand Thai, we have the English version right now. You can click the banner pop up right here or in the description below. See you there, friends. มาครับ Traction Control Ready Player one อะไร เฮ้
โอ้ย รถเบี้ยวเลยครับ ออก
โอ้โดน สุดยอด ของจริง โรลลิ่งที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดนยิง
ขาดลอย
ขออีกทีหนึ่งแซมขออีกทีหนึ่ง
วาร์ปวาร์ปเปิดวาร์ป
โอ้โห โดน โดนหมดอยู่ดีนะครับ จะลองจากเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับทั้งสองคันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ M สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยเป็นรถน้ำมันแล้วบวกกับวันที่ผมไปวิ่งนะครับอากาศมันค่อนข้างร้อนอุณหภูมินะตอนนั้นอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศาเลยนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเห็นได้ว่าไม่ว่าจะวิ่งแบบ rolling race หรือ drag race ยังไง MG4 XPower ก็จะทิ้งห่างอย่างเห็นได้ชัดเลยคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile ตกเป็นของ MG4 XPower นะครับ สิบสองจุดหนึ่งสี่ วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็ตามมาด้วย bmw M สามสี่ศูนย์ ไอ ที่เวลา สิบ
สามจุดศูนย์เก้า วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้น ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ปกติที่ผมวิ่ง M สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ย เวลาจะอยู่ราวๆ สิบสอง กลาง แต่วันที่ไปวิ่งมันน่าจะร้อนมากนะครับ เวลาก็เลยแบบข้ามเลข สิบสาม ไปเลย เรื่องอากาศหรืออุณหภูมิมีผลเป็นอย่างมากกับระบบ cooling system ของรถสันดาปนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ารถไฟฟ้ามันน่าจะมีผลบ้างแหละ แต่วันที่วิ่งยังไม่เจอสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆ น่าจะต้องเป็นอากาศเย็นมากแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้นะครับ ที่มันจะมีผลกับรถไฟฟ้าแบบอุณหภูมิติดลบอะไรอย่างงี้ ร้อนมากๆแบบประเทศไทยไม่ค่อยเจอ ยกเว้นเอาไปซัดใน track อันนั้นก็น่าจะร้อนเกินไป รถไฟฟ้าก็แรงหายอีก โอเคพอประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่ add ไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ หรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ได้ง่ายๆ กับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้ คอลเลกชันตัวตึง สี่ร้อยสอง เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง CSL AutoTime นะครับ ส่วนวันนี้ผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ร้อนมากเลย สี่สิบ องศาแล้ว